สวัสดีครับบอนสีสวยสองสามสี่บารมีบอนมาแล้วจ้าจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทรอะไรเบอร์โทรได้เลยศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับผมมกระดัง ห้าจุดห้า หน้าให้สวยเริ่มมาที่ต้นนี้ครับพี่หงทองด่างสวยฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งใบใหม่มายังแจ่มครับพี่หงทองหงทองหนึ่งห้าศูนย์ครับพี่หงทองต้นนี้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ปีศาจแดง เหมือนกันครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบหน้าสวยๆหน้าเดิม original นะพี่ปีศาจแดง หนึ่งร้อยห้าสิบด้านในเรกาซี่ครับพี่ เรกาซี่สวยขยี้ใจต้นนี้ครับพี่นี่เลยเขียวตัดแดงสวยสว่างสว่างครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเลกาซี่นะพี่เรกาซี่ ต้นนี้รัตนรุ่งเรืองครับพี่รัตนรุ่งเรืองอันนี้ออกใบออกแบบว่าเปิดหน้าเหลืองๆนะพี่นะปกติรุ่งเรืองเขาจะด่างออกแดงเนาะอันนี้มีความแบบว่าเหลืองตัดมาด้วยรัตนรุ่งเรืองหน่อยนะผมดูก่อนครับพี่อ่ะต้นนี้เลยครับพี่หนึ่งร้อยสวยๆรัตนรุ่งเรืองต้นนี้ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่ใบที่ครับครึ่งนี่ใบล่าสุดรุ่งเรืองหนึ่งร้อยมณีสาแสงครับพี่มณีสาแสงสวยๆต้นนี้ครับพี่หน้าด่างออกส้มๆครับพี่เนาะส้มเหลืองส้มเหลืองสองร้อยครับพี่มณีสาแสงด้านในเทวาอภิรักษ์ครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเทวาอภิรักษ์เทพพระสุธา หนึ่งร้อยสวยๆครับพี่เทพพระสุธาร้อยเดียวร้อยเดียวแล้วก็บังเกิดเก้าต้นนี้ครับพี่หนึ่งร้อยเหมือนกันบังเกิดเก้าสวยๆร้อยเดียวต้นนี้ครับพี่ใบอ้วนกลมเลยหามณี มณีล้อมเพชรหน้าแผงนะพี่นี่เลยชมพูสวยหวานใบใหม่ล่าสุดหนึ่งร้อยมณีล้อมเพชรหน้าแผงสายพระเนตร กัดแดงมาสวยแล้วครับพี่ต้นนี้เหมือนจะแผงเป็นออกใบหอกเลยเนาะปกติเขาจะมีสะโพกผายนะพี่ไอตัวเนี้ยสายพระเนตรอันนี้เหมือนจะเป็นแผงใบหอกเลยหนึ่งร้อยครับพี่สายพระเนตรนี่เลยแผงแผงออกใบหอกหน่อยกัดสีมาแล้วร้อยเดียวสวยสวยจ้ะและด้านนี้ครับผมมา บับเบิ้ลบีเอาไปนี่เลยครับพี่เหลืองสวยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่บับเบิ้ลบีร้อยเดียวแม่ฟ้าหลวงครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยด่างแจ่มทุกใบหลอดใหม่ก็แจ่มแจ่มร้อยเดียวแม่ฟ้าหลวงครับผมโวเคโนสวยๆครับพี่แดงเป็ดเลยโอ้โหแดงแดงแบบแดงฉ่ำจริงครับพี่หนึ่งร้อย โวเคโนเมืองลิกอหวานหวานเลยครับพี่เขียวตัดด่างชมพูหนึ่งร้อยเมืองลิ กอครับพี่เมืองลิกอเมืองลิกอตัวนี้ร้อยเดียวจากส่วนต้นนี้เป็นณเมืองนนท์แผงครับพี่ณเมืองนนท์แผงแผงสวยๆต้นนี้ตัวนี้หนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยณเมืองนนท์หน้าแผงอ่ะโฟกัสใกล้ๆครับพี่ต้นนี้สวยจัดร้อยเดียวด้านนี้ต้นนี้เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้อ่ะเดี๋ยวฟอร์มเต็มหน่อยลูกไม้สายใหญ่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ด่างออกแบบว่าขาวอมชมพูนะพี่เม็ดชมพูตัดพื้นเขียวหนึ่งร้อยห้าสิบลูกไม้ด่างครับพี่หน้าหวานๆหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ ดาอามงคลครับพี่มงคลจักรวาลครับพี่หน้าแผลงถ้าเป็นหน้าเดิมเขาจะออกเป็นหน้าอ่าพื้นพื้นดำนะพี่เนาะพื้นดำตัดแดงอันนี้เป็นพื้นเขียว มงคลจักรวาลแผงครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบสวยๆนี่เลยครับพี่ฮาร์ฟเครื่องฮาร์ฟเครื่องใบใหม่ล่าสุด มงคลจักรวาลครับพี่ร้อยห้าสิบครับพี่ต้นนี้หน้าแผงสวยสวยจ้ะมาด้านนี้ครับผมอ่า หนุมานเผาลงกาครับพี่หนุมานเผาลงกาต้นนี้ฟอร์มกำลังสวยเลยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย หนุมาน เผาลงการ้อยเดียวจะอุทยานอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่นี่เลยหน้ายังแจ่มหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่ร้อยเดียวเนาะอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่นี่เลยมีตัวนี้ด้วยกันหลายต้นอยู่อ่าต้นละหนึ่งร้อยครับพี่อุทยานวางอยู่ด้วยกัน สวยๆตรงนี้จ้า ต้นนี้ครับพี่ตะวันมาราการครับพี่นี่เลยด่างสวยๆโฟกัสใกล้ๆครับพี่อ่ะตะวันมาราการหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยตัวนี้ตะวันมาลาการรัตนศีลสวยใหญ่ครับพี่ป้ายแดงอ่าต้นนี้เป็นไม้หัวนะพี่นะมีหน่อแล้วเดี๋ยวผมให้ดูหน่อนี่อันนี้หน่อนะนี่หน่อนี่เลยครับพี่นี่นี่นี่หน่อหน่อหน่อสวยสวย รัตนศีลครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสวยๆเลยต้นนี้จะบีร้อยเดียวรัตน ศิลป์ครับผมรัตนศิลป์แล้วก็มีอ่าศิลาแผงด้านในต้นนี้ละกันครับพี่ต้นนี้สวยศิลาหุ้มทองแผงครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบต้นนี้หนึ่งห้าศูนย์ศิลาแผงหน้าสวยๆครับพี่นี่เลยเขียวส้มเหลืองครับพี่เขียวส้มเหลืองศิลาแผงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ เทเวศนฤมิตครับพี่มีสองต้นคู่สองต้นคู่ในกระถางครับพี่นี่เลยเทเวศนฤมิตหนึ่งกระถางมีสองต้นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับผมสีเลือกงามสวยๆแบบนี้ครับพี่นี่เลยวางอยู่ด้วยกันสวยมากสวยมากสีเลือกงามเปิดหน้าด่างเหลืองมาแล้วเนาะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเม็ดสีอะพี่เขาจะมาตอนโตสำหรับสีเลือกงามเนาะเดี๋ยวเขาจะกัดมาในตอนโตตอนเล็กขอให้ด่างแบบนี้ก่อนหนึ่งร้อยครับพี่นะกระถางละ หนึ่งร้อยสำหรับสีเลือกงามครับพี่นี่เลยเขียวด่างเหลืองสวยร้อยเดียวครับพี่สีเลือกงามแจมแจมจ้ะแล้วก็มีชายชน ย้อนกลับมาหน่อยชายชนชายชนครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่ชายชนชายชนครับพี่ร้อยเดียวจ้า เท้ารำไพฟอร์มกอแพ็คคู่ครับพี่ฟอร์มกอแพ็คคู่มีสองต้นในกระถางครับพี่หนึ่งกระถางมีสองต้นสำหรับเท้ารำไพนี่เลยหน้าเขียวตัดแดงครับพี่ช้ำๆหนึ่งร้อยเท้าลำไพครับพี่ได้ไปสองต้นในกระถางนี่เลยร้อยเดียวแล้วก็หลวงตาหน้าแจ่มครับพี่เนี่ยใบใหม่ล่าสุดเปิดหน้าด่างเหลืองและแดงเหลืองเลยหลวงตาเมืองเอาไปร้อยเดียวครับพี่ตัวนี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหลวงตาเมืองด่างสวยๆร้อยเดียวจ้า สีกาญจนาภิเษกครับพี่ต้นนี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยน่าสนใจมานี่เลยครับพี่สีกาญจนาภิเษกร้อยเดียวร้อยเดียวครับพี่แล้วก็มีเหนือดวงเหนือดวงครับพี่ต้นนี้ไซส์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบเหนือดวงใหญ่ๆป้ายแจ่มๆครับพี่นี่เลยเขียวขาวตัดแดงครับพี่หนึ่งห้าศูนย์เหนือดวงเทพบรรพตครับพี่ บอนกาบกัดสีชมพูสวยครับพี่บอนสวยฟอร์มประกวดที่ผมเคยเอาลงสนามประกวดต้นนี้ครับพี่เทพบรรพตหนึ่งร้อยห้าสิบสวยๆนี่รับประกันความสวยต้นนี้ครับพี่ร้อยห้าสิบเทพบรรพตแม่ฟ้าหลวงขึ้นไปแล้วครับพี่แล้วจำแจมมาเดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกนี่เลย อ้าวแม่ฟ้าหลวง หนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยหน้าแบบนี้แล้วก็หน้าแบบนี้ต้นละร้อยแม่ฟ้าหลวงนี่สวยเกินสวยเกินครับผมมณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้า ดั้งเดิม original นะพี่หน้านี้เนาะหน้าดั้งเดิมมณีล้อมเพชร หนึ่งร้อยจ้าพี่จ๋าหนึ่งร้อยมณีล้อมเพชร ร้อยเดียวแล้วก็อันนี้สีเลือกงามขึ้นไปแล้วมีทองสยามอ่ะทองสยามหมูตัวนี้น่าสวยเดี๋ยวนะ นี่เปิดใบนี้ขึ้นหน่อย หนึ่งร้อยทองสยามหน้าแบบพรีเมียมครับพี่เกรดพรีเมียมร้อยเดียวหน้าเหลืองสวยๆนี่เลยจ้ะทองสยามหนึ่งร้อยด้านในรัตนะลุ่งโลดครับพี่ต้นนี้จ้ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเพชรบ้านปทุมต้นนี้เลยครับพี่ร้อยเดียวจ้ะเพชรบ้านปทุมนี่เนาะร้อยเดียวร้อยเดียวส่วนต้น อ่าด้านนี้ อันนี้ณเมืองนนท์ณเมืองอ๋อหน้าเดิมหน้าเดิมครับพี่หน้าแผงขึ้นไปแล้วณเมืองนนท์อันนี้คือหน้าเดิม original นะพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสำหรับณเมืองนนท์หน้าเดิมร้อยเดียวเหมือนกันหน้าแผงจะเป็นแบบนี้จ้ะนี่เลย อันนี้คือหน้าแผงครับพี่เป็นสีนี้หนึ่งร้อยณเมืองนนท์ทั้งหน้าเดิมแล้วก็หน้าแผงเนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเนี่ยมันนี้แผง ขึ้นไปแล้วแหละแต่เจอต้นนี้สวยอีกขึ้นอีกครับพี่อันหนึ่งร้อยหน้าแบบนี้สวยจ้ะ ร้อยเดียวมณีล้อมเพชรหน้าแผงบัวสวรรค์ครับพี่ใบกลมบล็อกเลยด่างชมพูป้ายตัดชมพูสวยๆ หนึ่งร้อยบัวสวรรค์ครับพี่เกสร เกสรภูมิลินหนึ่งร้อยครับพี่หน้าแจ่มๆเนี่ยวางอยู่ข้างกันสองต้นนี้เกสรภูมิลิน กระถางละ หนึ่งร้อยจ้ะคุ้มทองใบกลมบล็อกเลยหน้าแดงสวยฉ่ำครับพี่หนึ่งร้อยขุมทองขุมทองและเมืองเกาะเกร็ดด้านในต้นนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่นี่เลยใบนี้จ้ะใบนี้จ้ะหนึ่งร้อยเมืองเกาะเกร็ดบังเกิดเก้าขึ้นไปแล้วแต่เจอแจ่มอีกขึ้นนี่อีกครับพี่นี่เลยบังเกิดเก้าหนึ่งร้อยเหมือนกันครับพี่ หน้าสวยๆหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็พรหมพิมาน กระถางนี้อันนี้มีสองต้นนะพี่สองต้นคู่ในกระถางนะพรหมพิมานหนึ่งร้อยจ้ะ ในกระถางมีสองต้นคู่ครับพี่หน้าเมืองนนท์หน้าแผง นี่อย่างสวยต้นนี้หนึ่งร้อยเหมือนกันร้อยเดียวณเมืองนนท์หน้าแผงชายชนจ้าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแดงสวยแจ่มเนาะวางอยู่ด้วยกันนะพี่เนาะ หลากสีหลากสันสวยงามครับพี่บอนแบบถ้าจะอยากเลี้ยงให้สวยต้องคือเลี้ยงก็เยอะครับพี่ผม <laughs> ผมแนะนำเลี้ยงยังไงให้สวยเลี้ยงเยอะๆครับพี่แล้วก็วางด้วยกันแบบนี้เนาะอ่ะ น้ำมันขึ้นไปแล้วต้นนี้เทวี เทวีสุริยาครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็มีลูกไม้ด้วยนี่จ้ะลูกไม้ใบกลมหนักปะครับต้นนี้จ้ะ น้องขอร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบลูกไม้ใบกลมครับพี่ลูกไม้ใบกลมด่างปะครับหนึ่งห้า ศูนย์ครับพี่หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์นางรักสดนางรักสดสวยมากเลยมีสองต้นคู่ในกระถางครับพี่ตัวนี้ขอร้อยห้าสิบอันนี้ใหญ่ ใหญ่เกินไปแล้วใหญ่เกินไปแล้วนางรักสดหน้าเขียวตัดแดงในกระถางมีสองต้นนะพี่เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้คือใหญ่มากครับพี่เทียบจากด้านข้างได้เลยนางรักสดนี่คือใหญ่สุดแล้วตรงนี้ขอร้อยห้าสิบอ่าเมืองเกาะเกร็ดครับพี่แผงแดงนะใหญ่เหมือนกันหนึ่งร้อยห้าสิบใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้จ้ะหนึ่งห้าศูนย์เมืองเกาะเกร็ดแผงแดงใหญ่เหมือนกันครับพี่อ่า ดารานพรัตน์ มีสองต้นในกระถางนะพี่อันนี้นะกระถางนี้มีสองต้นนะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยดารานพรัตน์ร้อยเดียวจ้ะสองต้น ในกระถางครับผมมาทางนี้ครับพี่ทางนี้ทางนี้ ชัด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 ทินกร ชัดทินกรหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเทพพระสุธาครับพี่หนึ่งร้อยเหมือนกันจะอุทยานนะขึ้นไปแล้วนี่เลยนี่ก็สวยครับพี่หนึ่งร้อยเหมือนกันสำหรับอุทยานหลวง ราชพฤกษ์เมืองนครชุมต้นนี้จ้ะ หนึ่งร้อยเหมือนกันครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวสวยๆเมืองนครชุม ส่วน อันนี้นพเก้า นพเก้านี่มีสองต้นนะพี่สองต้นในกระถางนะได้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 แพ็คคู่แพ็คคู่นพเก้าหนึ่งร้อยครับพี่ นพเก้าร้อยเดียวจ้ะแล้วก็ปีศาจแดงต้นนี้ก็แจ่มเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นไปแล้วแหละอ่ะเจอต้นนี้แจ่มอีกครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบปีศาจแดงครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้าด่างแดงแจ่มๆเหมือนกันส่วนต้นนี้เป็นปีศาจแดงลูกตาลครับพี่แต่ผ่ามาจากแม่ด่างนะอันนี้อาจจะไม่ด่างแต่ถ้าใครชอบความทรงใบนี่เลยพี่ เอออย่าเพิ่งดูความด่างดูที่ทรงใบก่อน ดูที่ทรงใบถ้าใครชอบความทรงใบลูกตาลนะมีนะแต่จริงๆก็ผ่ามาจากแม่ลูกตาลด่างแหละแต่อันนี้ไม่ด่างแต่คือใบสวย เอาไป หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ปีศาจแดงลูกตาลหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนี้ต้นนี้เลยจ้า แรมจันต้นนี้ครับพี่แรมจันแรมจันไม้เขียวด่างเหลืองสะดือแดงครับพี่สองร้อยสองร้อยแรมจันแรมจันครับพี่ต้นนี้สวยสวยเลยแล้วก็มีลูกไม้นี่เลยใบอ้วนแบบว่าเขาเรียกอ้วนป้อมแล้วกันนะมีนะอ้วนป้อมอ้วนป้อมลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างใบอ้วนป้อมสองร้อยสวยๆครับพี่นี่เลยด่างสวยหลากสีมากนะหลายสีเลยหลายสีเลยใบป้อมๆนะพี่เนาะสองร้อยงามงามจ้ะแล้วก็ปีศาจแดงแผงลูกตาลอันนี้คือลูกตาลที่แท้ทรูลูกตาลด่างด้วยด่างชมพูครับพี่อ่ะดูก่อนพื้นเขียวด่างขาวชมพูครับพี่เม็ดสีแจ่มแล้วที่สำคัญผมบอกเลยว่า ต้นใหญ่มากด้านข้างครับพี่นี่เลยต้นใหญ่คืออันนี้ น้องอยู่ในกระถางหกเลยพี่จริงๆต้องไปลงกระถางสิบแล้วนี่เลยต้นนี้น้องขอเจ็ดร้อยครับพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาล ใหญ่อ่าแม่พันธุ์ไม้หัวแล้วแหละเอาไปลงกระถางสิบได้เลยหน้าสวยๆจ้ะลูกตาลของแท้เจ็ดร้อยสวยสวยครับพี่นี่เลยเต็มกล้องเต็มเฟรมจ้ะศิลาแผงต้นนี้ครับพี่สวยไซส์ใหญ่อาศิลาแผงไซส์นี้ขอสองร้อยครับพี่ศิลาหุ้มทองแผงสองศูนย์ศูนย์หน้านี้สีนี้โดนใจไหมเอ่ยครับพี่สองร้อยเนาะอ่า มีไม้ใหม่ต้นนี้ครับพี่ ชื่อว่า ไลโกไลโกครับพี่นี่เลย มีกี่สีไปเขียวส้มเนาะ เหลืองแดงครับพี่สวยมากไลโกเปิดอยู่ที่ กระถางหกนิ้วนะพี่เจ็ดพันห้าครับพี่เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เจ็ดพันห้าร้อยไลโกไลโกไม้ใหม่กระถางหกล้นล้นแต่อันนี้คือไซส์แม่พันธุ์ไม้หัวเลยพี่ทำทำทำจำนวนต้นนี้ใหญ่มากต้นเดียวเต็มถาดเลย เจ็ดพันห้าร้อย ไลโกครับพี่ไม้ใหม่สวยๆฝากไว้ด้วยจ้ะและข้างกันนี้ลูกไม้อันนี้ไซส์กระถางหกเหมือนกันล้นๆครับพี่ลูกไม้ด่างอันนี้เป็นใบแข็งครับพี่นี่เลยเม็ดสีสวยแบบนี้ครับพี่ ใบเขาเรียกว่าอะไรใบใบใบแข็ง ใบแข็งก้านแข็งสวยแข็งแรง หนึ่งพันห้าร้อย ครับพี่ลูกไม้ด่างพันห้าหน้าสวยๆอันนี้หน้าโกอินเตอร์จ้ะพี่บินออกจีนไปหลายต้นอยู่นี่ผมแบ่งต้นหนึ่งต้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกไม้ด่างครับผมลูกไม้ด่างพันห้าเนาะมาทางนี้ อ่ามีเวสเกตใหญ่แล้วกันมีกระถางหกนิ้วก่อนอ่ะเวสเกตใหญ่ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่หกร้อยไซส์สวยกระถางหกนิ้วหน้าแจ่มๆเวสเกตครับพี่เวสเกตหกร้อยไซส์สวยใหญ่แม่พันหกศูนย์ศูนย์ต้นนี้จัดไปแล้วก็มีลูกไม้ไว้กัดหน้าชมพูมาแล้วครับพี่กัดหน้าชมพูมาแล้วสวยๆเลยต้นนี้อ่ะนี่ ยกให้ดู สวยมากครับพี่ลูกไม้ลูกไม้ สามร้อยห้าสิบจัดไปสวยๆครับพี่ใบกลมกัดชมพูแล้วตอนโตมาสวยมากกระถาง ห้าจุดห้า สามห้าศูนย์ ครับพี่ลูกไม้กลมนี่เลยกัดชมพูแล้วสวยๆสามร้อยห้าสิบเทวาสุวรรณหน้าสวยแจ่มว้าวครับพี่หน้าสวยแจ่มว้าวไซส์นี้ก็สองร้อยห้าสิบครับพี่เทวาสุวรรณหน้าแบบว่าโบบะโบบะนี่เลยครับพี่ใบใหม่ล่าสุดเอ๊แจ่มทุกใบ สองร้อยห้าสิบข้างในอีกหนึ่งต้นนะพี่เนาะสำหรับ อ่าเวทเกตต้นนี้ก็ได้นะหกร้อยครับพี่ต้นที่สองเวทเกต หกศูนย์ศูนย์กระถางหกนิ้วเวทเกตใหญ่อันนี้โอ้โหหน้าแจ่มหน้าแจ่มจริงหน้าแจ่มจริงหกร้อยครับพี่เวทเกตใหญ่เวทเกตใหญ่หกร้อยต้นที่ สองมอนเทเร่ไม้สวยครับพี่ไม้สวยสามร้อยห้าสิบ ไม้สวยสีแจ่มตัดกับความด่างพื้นใบชื่อว่ามอนเทเร่นะพี่เนาะสามห้าศูนย์แล้วก็มาทางด้านนี้ครับพี่ อันนี้เป็น ไวโอเลตไวโอเลตอ่ะตัวนี้ก่อนกันไวโอเลตไวโอเลตครับพี่ สี่ร้อยห้าสิบด่างสวยๆด่างขาวตอนโตเขาจะออกเป็นด่างม่วงนะพี่นะตอนนี้เขาจะออกขาวก่อนนี่เลยไวโอเลตสี่ร้อยห้าสิบต้นนี้ครับพี่ สวยๆนี่จ้ะน้องชื่อไวโอเลตก็คือที่ว่าไปว่าสีม่วงนี่แหละพี่ตรงตัวเลยตรงตัวเลยอ่ะคุณพระคุณพระ คุณพระต้นนี้ครับพี่คุณพระหน้า สวยๆครับพี่คุณพระสี่ร้อยห้าสิบสี่ห้าศูนย์ครับพี่ราคาดีต้นนี้หน้าสวยๆครับพี่นี่เลยหน้าส้มเหลืองทองคุณพระสี่ร้อยห้าสิบครับพี่สวยแจ่มว้าวสี่ห้าศูนย์และด้านนี้ปีศาจแดงแผลงครับพี่ต้นนี้เขาสี่ร้อยห้าสิบอันนี้หน้าแผลงนี่เลยครับพี่เขาเรียกบางคนเขาเรียกเป็นหน้าพาสเทลนะพี่นะแบบเขาจะด่างออกไปว่าแผงออกละมุนละมุนนะพี่ปีศาจแดงแผงสี่ห้าศูนย์ สี่ร้อยห้าสิบหน้าสวยแจ่มว้าววางอยู่ข้างกันนี้กับแสงจันทร์ใหญ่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 กระถางหกนิ้วครับพี่ แสงจันทร์ ใหญ่ห้าร้อยห้าสิบใหญ่มาก เอาไปลงกระถางสิบสอง สิบห้านิ้วยังล้นครับพี่ไม้หัวแล้วด้วยตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบแสงจันทร์ใหญ่ครับพี่แสงจันทร์แสงได้เล่าจะสวยเท่าแสงจันทร์เออแสงจันทร์ใหญ่ห้าห้าศูนย์ครับพี่โอเคคลิปนี้ประมาณนี้สนใจตัวไหนก็เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผมเลยทักหาไลน์หาน้องก้อยได้เลยนะครับพี่สองนับสี่บารมีบอลฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามขอบคุณและสวัสดีครับ